น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลวิเคราะห์มวยไทย ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการ ต้องพักยก ยี่สิบสี่ หรือพักยก ยี่สิบสี่ พี เค ยี่สิบสี่ นะคะ มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ หรือ แอท พี เค ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ เป็นมวยระบบออโต้นะคะ เล่นง่าย การันตีมั่นคงจริงใจ เล่นง่ายแล้วก็ครบเครื่องเรื่องกีฬา แอดมานะคะ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีค่ะ ที่เด็ดศึกพลังใหม่ วันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่ง คมพีเคแสนชัย เจอกับแสนรักสอสุจิมาวิทย์คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ และคู่สอง สิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์ เจอกับสิบแสน โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ และคู่สาม สองคมสอสมหมาย เจอกับปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ และคู่สี่ คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่ง บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ เจอกับโมฮอคเงาะบางกะปิ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆ จากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ คู่ที่หนึ่งนะคะ คมพีเคแสนชัยเจอกับแสนรักสอสุจิมาวิทย์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์นะ มารู้จักมุมแดงนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากกาฬสินธุ์ การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้งนะวันนี้อยู่มุมแดงเป็นมวยซ้าย เปิดเกมดุดันนะคะ เตะขาเจาะยางมีหมัดสับศอกออกได้ตลอดนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโล เวทที่น้องชกรบเก่งอยู่ที่ เก้าสิบ ไม่เกิน เก้าสิบเก้า ปอนด์นะ วันนี้ชกนอกเวทเพิ่มมาประมาณ สอง เวทนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ เป็นไรนะคะ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ ก็เวทปกตินะคะ เป็นมวยบู๊มวยขวา เอ้ย เป็นมวยบู๊มวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดีฉลาดรวดเร็วนะ รูปร่างหน้าตาช่วงชกดีนะ ก็เจ้าคมคมกิจก่อสร้างหรือเจ้าคม พีเคแสนชัยก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของน้องนะ ก็เดือน หก ปี หกหก นะ เคยชนะคะแนนเสมาทองดาบรันสารคามที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่สอง เดือน สิบเอ็ด ปี หกหก นะ ก็มาแพ้คะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สอง ล่าสุดเดือน สิบสอง ปี หกหก นะ ก็มาแพ้สุดสาครปอเพชรไข่แก้วที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ก็ ฟอร์มปีนี้ยังไม่มีรายการชกนะคะ ก็ชกทิ้งไว้ล่าสุดเดือนธันวานะคะ ก็มาชกรายการ ไฟต์นี้ก็ห่างเวทีประมาณ สี่ เดือนนะคะ มาดูคู่ต่อสู้นะคะ เจ้าแสนรักสอสุจิมายิมนะ เป็นนักชกรุ่นน้องอายุ สิบห้า ปีนะ ก็น้องกันแค่ปีเดียวนะ เหมือนรุ่นเดียวกันนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากสุรินทร์แล้วนี่ อีสานกับอีสานเจอกันนะ การผ่านมวย สี่สิบ ครั้ง เป็นมวยขวา มวยฝีมือนะ เจอกับมวยซ้าย มวยบู๊นะคะ มวยเปิดเกม ก็ทำการฟิตซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบหก กิโล เวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ วันนี้ก็เหมือนชกเวทตัวเองนะ พอชก หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ค่ะ เขาต่ำกว่าเวทนิดเดียวค่ะ เจ้า แสนรักผู้กำกับเรียบล็อกสามหรือแสนรักสอสุจิมาวิทย์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะสามฟอร์มล่าสุดของน้องนะ ก็เคยแพ้พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือน สิบสอง ปี หกหก นะ เดือน หนึ่ง ปี หกเจ็ด ก็มาแพ้น็อกยกสี่เจ้าภูดาวออโต้อาร์วันที่ศึกมวยดีวิถีไทยล่าสุดเดือน สี่ ปี หกเจ็ด นะคะก็มาแพ้พันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองนะก็มองว่ารายการต่อเนื่องกว่าเจ้ามุม แดงนะคะ มุมแดงนี่ห่างหายเวทีไปจากข้อมูลนะประมาณ สี่ เดือน ส่วนเจ้าแสนรักนะคะ ล่าสุดก็ชกทิ้งไว้เมื่อเดือน สี่ นี้เองนะคะ ที่ผ่านมานี่เอง ก็ คู่นี้นะก็ออกชอบไปที่ เจ้าแสนรักสอสุติมาวิทย์นะคะ ก็วันนี้สวนพีเคแล้วกันจริงๆพีเคเขาเป็น ค่ายมวยที่แบบว่าฝึกฝนมวยมาดีน้ำเลี้ยงดี มวยเขาจะแข็งแกร่งแข็งแรงถ้าเขาจะแพ้ก็แพ้ยากนะแต่หนูก็มองมองเกมนี้ว่าชอบที่เจ้าแสนรักนะรายการต่อเนื่องกว่านะ ก็ดู มีรายการรูปร่างช่วงชกร่างกายน่าจะดีกว่านะคะ ไปไปมาอาจจะไม่หมดเพราะว่าร่างกายซ้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็อ่านไปทางนี้นะ คู่นี้ชอบไปที่น้ำเงินค่ะ ฟันธง คู่ที่สองนะคะ สิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์เจอกับสิบแสน โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ค่ะ มาทวนประวัติมุมแดงนะคะ เจ้าสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะคะ หรือเจ้า สิทธิ์รัก มกชชุมพร หรือเพชรสี่หมื่นก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยมาจากพังงาคนใต้นะคะ ก็การผ่านมวย สี่สิบ ครั้ง เป็นมวยครบเครื่องหลากหลายหนักแรงทุกลูกนะคะ ซ้อมที่ศักดิ์อินเตอร์จังหวัดระนองนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ วันนี้ชกในเวทตัวเองนะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ค่ะ เป็นมวยครบเครื่องนะคะ ก็ หักหลักเหลี่ยมดีนะ ก็มีครบทุกลูกนะ เข้านอกออกในได้ดีก็เป็นมวยคลาสสิกมาตรฐานมวยไทยนะคะ ครบเครื่อง ก็มีทุกๆลูกหลากหลาย สามฟอร์มล่าสุดของเจ้าสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะ เดือนเก้าปีหกหกนะคะ เคยชนะคะแนนมอสตาฟาอามานาที่ลุมพินีเวิลด์นะคะ แล้วก็มาเดือน สิบสอง ปี หกหก นะ ก็มาแพ้คะแนนคงเดชแฟร์แท็กที่ลุมพินีเวิลด์ แล้วก็ล่าสุดเดือนสามนะคะ ปี หกเจ็ด นะคะ ก็มาชนะน็อกยกหนึ่งเจ้านิกเนมสอสุวรรณารันที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ช่วง ที่สองนะคะ ก็สามฟอร์มล่าสุดก็มี แพ้หนึ่งชนะสองนะคะชนะคะแนนหนึ่งชนะน็อกหนึ่งนะก็ถือว่าฟอร์มสวยเหมือนกันนะคะ คู่นี้เป็นเวทใหญ่ขึ้นมาทีนี้มาดูประวัติเจ้าสิบแสนโรงเรียนกีฬานครสวรรค์กัน มุมน้ำเงินวันนี้นะเจ้าสิบแสนโรงเรียนกีฬานครสวรรค์นะคะ หรือเจ้า สิบแสนสิทธโยก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะวันนี้ชกพิกัดในเวทของตัวเองนะคะร้อยสามสิบห้าปอนด์นะเขาเก่งอยู่ในเวทร้อยสามสิบไม่เกินร้อยสามสิบหกปอนด์นะคะเป็นนักชกอายุสิบเก้าปีส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรรูปร่างช่วงชกดีนะเป็นมวยมาจากสุโขทัยนะการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยนะสามสิบหกครั้งเป็นมวยสไตล์ไฟเตอร์นะหมัดหนักต่อยแรงนะคะก็ซ้อมที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ค่ะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบสองกิโลนะเขาน่าจะหายไปนานแล้วกลับมาชกหรือเปล่าไม่รู้นะก็มี โปรแกรมการชกแค่ไฟต์เดียวนะเมื่อเดือนสามปีหกเจ็ดนะ ชนะคะแนนสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพราชที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองนะคู่นี้นะก็รูปร่างช่วงชกก็พอๆกันหนูก็ชอบไปตามข้อมูลนะคะชอบไปตามรายการต่อเนื่องสิทธิ์รักดูดีกว่านะชอบไปที่มุมแดงนะสิทธิ์รัก ศักดิ์อินเตอร์นะก็มีมวยคู่นี้มีโอกาส ได้นับน็อกกันนะคะสูงนะคะเพราะว่าเป็นมวยสไตล์เปิดเกม ต่อยหมัดสับศอกสู้กันแบบเปิดเกมทำ สู้กันเลยนะมีโอกาสหล่นร่วงนะคะคู่นี้ชอบไปที่สิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์ค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่สามรองคู่เอกนะคะสองคมสอสมหมายเจอกับปานเพชรศิษย์สั่งปราบคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ มาทวนประวัติมุมแดงนะคะ สองคมสอสมหมายก็คุณหน้าคุณตาดีนะคะวันนี้อยู่มุมแดง ก็ อายุยี่สิบเก้าปีนะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากร้อยเอ็ดการผ่านมวยค่อนข้างดีหนึ่งร้อยครั้งนะเป็นมวยขวาทรงบู๊นะเปิดเกมก็บู๊นะคะสู้ดีอยู่ที่สภาพร่างกายนะคะ ซ้อมที่สอสมัยบางกะปิน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบสี่กิโลเวทที่ชกลูกเกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะคะ เจ้าบรรลือเดชสอประสบโชคหรือเจ้าสองคมศรีสุริยันโยธินนะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับเจ้าสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์หรือสอสมหมายนะคะ ก็เป็นมวยขวาเข้าในเหนียวสาดแข้งหมัดหนักศอกแรงมีวินาทีทองเก่าเกมนะอยู่ที่สภาพร่างกายนะไฟล่าสุดเอาชนะมาได้หนูมองว่าแรงเขาจะหมดเกือบหมดนะคะโชคดีที่ชกที่ศึกของตัวเองไงสูสีมาก็เป็นฝ่ายได้ชูมือนะคะส่วนใหญ่แพ้ที่ไรจะหนึ่งสองสามนี่จะแรงดีนะสี่ห้าชอบหมดนะคะไฟที่แล้วก็เกือบไม่รอดนะคะแต่เขาก็เกิดได้นะคะสามฟอร์มล่าสุดนะเคยแพ้คะแนนสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือนสิบสองปีหกหกนะแล้วก็มาเดือนหนึ่งปีสองห้าหกเจ็ดนะเคยแพ้สุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ที่ศึกมวยดีวิถีไทยส่วนใหญ่แพ้สภาพร่างกายนะคะต้นต้นดีปลายมาหมดนะล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะก็มาชนะคะแนนชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่มองว่า ชกที่ศึกตัวเองนะไฟนี้เขาก็ แบบจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่นะชิงกันหมดนะคะก็แบบว่าสูสีมากๆนะคะออกใครก็ได้ก็เป็นฝ่ายได้ชูมือนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายนะถ้าสภาพร่างกายดีก็ถือว่าน่ากลัวนะสังคมนะคะวันนี้เจอกับปานเพชรศิษย์สั่งปราบ มาทวนประวัติมุมน้ำเงินนะคะปานเพชรศิษย์สั่งปราบหรือปานเพชรอปิติศักดิ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากร้อยเอ็ด การผ่านมวยค่อนข้างดี หนึ่งร้อย ครั้งนะ เป็นมวยเข่าจังหวะฝีมือครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์สั่งปราบจังหวัดร้อยเอ็ด น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบหก กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของต่ำกว่าเวทนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ลดลงมาลงทุนเยอะหน่อยนะคะ มาชกต่ำกว่าเวทที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะ ก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยแรงนะแล้วรัดฟัดตีเหนียวแน่นในดีนะแข็งแกร่งแข็งแรงศอกคมมีฮึดตลอดนะศอกสวนอันตรายนะคะ วันนี้เจอกับสองคมสอสมหมายนะ ถ้าสมัยเขาร่างกายดีๆนะ หนูก็จะมองว่าสองคมดูดีกว่านะ ถ้าดูจากฟอร์มย้อนหลังที่หนูเห็นมาสองคมชอบหมดยกสี่ยกห้านะคะ อยู่ที่สภาพร่างกายแล้วนะสามฟอร์มล่าสุดของปานเพชรนะเคยแพ้คะแนนเพชรศักดาอกิจเกษมมาเมื่อเดือนหกปีหกหกนะ ช่วงหลังเขาฟอร์ม drop ลงมานะ ก็เลยมาชกคู่สามนะ ปานเพชรปกติชกคู่เอกนะ แล้วก็เดือนเจ็ดปีหกหกมา ชนะคะแนนบัวแก้วอกิจเกษมที่มวยภูธรภาคเหนือล่าสุดเดือนแปดปีหกหกนะ ก็มาแพ้นกยกสี่ชาติธนินสจโต้งปาจีนนะคะ ปกติก็ชกอยู่คู่เอกนะ รายการเขาก็ไม่ต่อเนื่องนะ ล่าสุดชกทิ้งไว้เมื่อเดือนแปดนะ ก็หายไปประมาณ ห้าหก เดือนนะ ไฟต์นี้ไฟต์แรกกลับมาชกนะคะ หนูก็มองว่าสองคมเขาสภาพร่างกายไม่ดีนะ ถ้าชนะก็ อยู่ที่กรรมการอยู่ที่ว่าชกวิธีตัวเอง คู่นี้วัดดวงไปที่ปานเพชรค่ะ ชอบไปที่ปานเพชรศิษย์สั่งปราบจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ฟันธงค่ะ
คู่เอกของรายการนะคะ บัวเขียวภูเก็ตไฟเตอร์นะคะ เจอกับโมฮอคเงาะบางกะปิ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะคะ โมฮอคเป็นฝ่ายชนะเจ้าบัวเขียวมานะคะ ในบรรดานักชกคนไทยนะคะ ที่ชนะบัวเขียวได้มีอยู่ไม่กี่คนนะคะ เดี๋ยวหนูจะเล่าเท้าความถึงไฟท์ที่เคยชนะกันมานะคะ ก็เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ไฟท์นั้นนะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะ วันนั้นนะที่ชั่งก่อนชกนะคะ ตอนเช้าเจ้าโมฮอคนะชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด เลยนะคะ เพราะชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ ส่วนเจ้าบัวเขียวนะชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด นะคะ วันนั้นนะเจ้าโมฮอคเป็นฝ่ายเอาชนะเจ้าบัวเขียวได้นะในพิกัดชก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ค่ะ ก็วันนี้ชกที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ก็อยู่ในเวทใกล้ๆกันนะ หนูมองว่า เจ้าโมฮอคนะคะ ไม่เป็นรองเลยนะคะ เพราะมีไม่กี่คนในประเทศไทยนะที่เอาชนะเจ้าบัวเขียวได้ ก็มีหนึ่งในนั้นคือโมฮอคนะคะ ทีนี้มาเริ่มย้อนประวัติกันอีกสักครั้งนะ วันนี้มุมแดงนะ บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะคะ อยู่มุมแดงก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบหก ปีนะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะ อันนี้เล่าประวัติปัจจุบันนะคะ เมื่อกี้ที่พูดถึงคือไฟท์ก่อนที่เขาเคยชนะกันมา อันนี้ไฟท์ปัจจุบันนะ ประวัติปัจจุบันนะคะ เป็นมวยมาจากสหรัฐอเมริกา การผ่านมวย หกสิบ ครั้ง เป็นมวยฝีมือนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับจังหวัดภูเก็ต ก็เป็นมวยฝีมือนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขานะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะ เคยแพ้มานะคะ ก็เจ้าจาริน บานนะคะหรือถั่วเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะคะใช่ไหมพูดถูกใช่ไหมคะ <laughs> เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางคาแทงยัดไส้ดีศอกแรงสวนอาวุธหลากหลายนะคะใจบูสู้ดีรูปร่างช่วงชกดีนะคะเป็นนักชกฝรั่งคน ต้นๆของประเทศไทยเลยนะที่ คนไทยไม่กี่คนสามารถเอาชนะเขาได้นอกนั้นแพ้เขาหมดนะคะ สามไฟต์ย้อนหลังนะคะสามไฟต์ล่าสุดเคย แพ้คะแนนเพชรมรกตชลบุรีอาร์ตมวยไทยมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองนะเมื่อเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดเดือนสองก็มาชนะคะแนนยอดดวงใจสจมนตรีที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะก็มาชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะวันนี้มาเจอคู่ชกคู่ปรับเก่านะเจ้าโมฮอคนะเคยเอาชนะ เจ้าบัวเขียวได้นะคะ ทีนี้มาดูมุมน้ำเงินนะคะโมฮอคเงาะบางกะปิเคยชนะกันมานะคะมาทวนประวัติอีกสักครั้งนะคะประวัติปัจจุบันนะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรรูปร่างช่วงสูงเท่ากันนะแต่หนูดูรูปร่างเจ้าโมฮอคดูได้หนานะส่วนเจ้า บัวเขียวนี่ดูเขียวเอ้ยดูสูงยาวผอมนะคะแต่ส่วนสูงเท่ากันนะคะก็เป็นมวยมาจากคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นคนใต้นะเจอกับมวยสหรัฐอเมริกานะเคยชกกันมานะการผ่านมวยหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่สอสมัยบางกะปิน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเวทที่ชกและเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะวันนี้ชกในเวทเก่งของเขานะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เคยชนะกันมาในเวทหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะ เป็นมวยสูงยาวมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะคะเตะหนักต่อยแรงก็มีลูกเตะลูก ตั้งหน้าตั้งจับก็หลากหลายอะ ตามสไตล์ที่หนูเคยพูดไว้เลยนะตั้งรับจับทางมีแข้งเตะหนักแรงวงในนอกได้ในดีก็คือหนูมองว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่เก่งนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของเขานะคะเคยแพ้คะแนนดอนคิงโยธาลักษ์มวยไทยนะเมื่อเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเดือนสองปีหกเจ็ดก็มา แพ้น็อกยกสี่ให้กับสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะมาชนะ คืนเจ้าสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปแบบสอนมวยนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะคู่นี้นะเคยชนะกันมา ก็เมื่อปี หกห้านะเดือนสิบสองปีหกห้าวันนั้นนะเจ้าโมฮอคดูตัวเตี้ยกว่าเจ้าบัวเขียวนะคะแล้วบัวเขียวเป็นคนที่ ไม่ชอบมวยวงนอกนะถ้าสู้วงนอกกับเขานะสู้ได้ดีเลยนะอย่าไปสู้วงในกับเขาโมฮอคก็มีวงนอกแบบสวยงามนะคู่นี้ชอบไปที่โมฮอคเงาะบางกะปินะมวยจะแพ้ทางกันจะเป็นฝ่ายชนะเหมือนเดิมค่ะฟันธงค่ะชอบมากๆเลยคู่นี้ น้องแบ๊วทีเด็ดศึกพลังใหม่คู่ที่หนึ่งชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะแสนรักสอจุสุจิมาวิทนะฟอร์มไม่ค่อยสดใสนะคะแต่ว่ารายการต่อเนื่องมากกว่าแดงนะก็อาศัยลูกแข็งแรงปลายมาไม่หมดก็กินนะคะส่วนคู่สองออกชอบไปที่สิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์มุมแดงจะชนะฝ่ายน้ำเงินนะส่วน คู่สามชอบไปที่ปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะคะก็มองว่าร่างกายน่าจะดีกว่าก็อาศัยลุ้นดูอยู่ที่ร่างกายนะและคู่สี่โมฮเคยชนะมาก็จะชนะเหมือนเดิมค่ะฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการสำหรับหนูนะมวยไทยนะ ก็เป็นความสุขเป็นเพื่อน เป็นรายได้ เป็นอาชีพ แล้วก็เป็น เพื่อนคลายเหงา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าเราเล่นให้มันมีประโยชน์ มันก็มีประโยชน์ ไม่เล่นให้เป็นการพนันก็ไม่เป็นการพนันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ ขอบคุณค่ะ